แสดงจากไดอารี่ตุ๊ดซี่ครับผม สวัสดีครับ เฮ้ย นี่ น้องเพชรครับเห็นหน้าน้องเพชรแล้วผมต้องบอกเลยว่า อาริกาโตโกไซมาเซ่ ไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะ
ไม่ใช่ครับผมคนไทยครับผม
ไม่ใช่เชิญนั่งเชิญนั่งฮะอ๋อคนไทยนะครับ
ไทยครับ
โอ้โหนั่งเลยนะฮะถ้าน้องไม่นั่งพี่นั่งไม่ได้นะครับ <laughs> หลายคนโอ้โหรู้จักกันแล้วนะฮะน้องเพชรเนี่ยมาจากไดอารี่ตุ๊ดซี่แล้วก็มีการประกวดร้องเพลงด้วย
ครับผม ครับผม
มี KPN
ครับเป็น KPN มาก่อนเมื่อ 5 ปีที่แล้วตอนนี้เป็นตุ๊ดแล้วครับ <laughs> เป็นไดอารี่ตุ๊ดซี่ครับตอนนี้
ถ้าน้องเป็นตุ๊ดแล้วดังขนาดนี้พี่ขอเป็นบ้างได้ไหมล่ะ
<laughs>
มาพูดถึง feedback ของเรื่องไดอารี่ตุ๊ดซี่บ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าพี่หยวนเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ได้แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับ
ครับผม
ซีรีส์เรื่องนี้มาก
ครับก็กระแสตอบรับไดอารี่ตุ๊ดซี่ดีมากๆเลยครับผมก็รู้สึกดีใจที่แฟนๆทุกคนชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมในผลงานทางด้านการแสดงของเพชรก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ เฮ้ยสุดยอดเฮ้ยนี่แฟนคลับนี่มาจากประเทศอะไรกันบ้างเนี่ยอย่างเงียบสิครับคุณขาแล้วต้องบอกเลยว่ามีผลงานมากมายขนาดนี้แล้วเรามีเวลามาดูแลผิวพรรณไหม
ครับก็ต้องมีเวลาบ้างแหละครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเป็น จุดขายของเราอ่ะ
ครับ
คนการเป็นดาราเป็นศิลปินเราก็ต้องใช้หน้าตาในการทำงานนะครับก็ต้องแบบหาเวลาที่จะดูแลผิวพรรณตัวเองให้ดี
ครับผม โอ้โหแต่ว่าต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงเนี่ยนะครับทั้งไฟทั้งการถ่ายทำเนี่ยแต่งหน้าอีก
ใช่ครับเราต้องแต่งหน้าแทบทุกวันเลยครับผม
แล้วทำงานหนักขนาดนี้เราวิธีการดูแลผิวหน้าเรามีการใช้อะไรบ้างครับ
ก็ ถ้าเกิดจริงๆแล้วที่สำคัญเลยก็คงจะตรงเป็นขั้นตอนในการทำความสะอาดหน้าตัวเองครับผมหลังจากเราล้างเมคอัพล้างเครื่องสำอางเสร็จแล้วเราก็ต้องใช้โฟมล้างหน้าที่สามารถ
ครับ
ล้างคราบสิ่งสกปรกแล้วก็คราบเครื่องสำอางออกไปให้หมดจดนะครับผมเพื่อให้แบบผิวหน้าเรากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้
เพราะบางทีเนี่ยถ้าล้างแต่งหน้าปุ๊บล้างหน้าไม่สะอาดปุ๊บเดี๋ยวสิวขึ้นอีกเป็นสิวอุดตันบ้างเป็นสิวอักเสบบ้างเรื่องการทำความสะอาดหน้านี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
สิวขึ้นได้ใช่ครับ ถูกต้องฮะ สำคัญมากๆครับ
โอ้โหแล้วต้องบอกเลยแหมมาตรงประเด็นเป๊ะเลยเพราะว่าเซนกาเพอร์เฟกต์วิปของเราตัวนี้นี่แบบว่าล้างแล้วสะอาดเนียนนุ่มที่สำคัญเลยคือหน้าไม่แห้งด้วย
ครับผม
ทำให้หน้าชุ่มชื่นอีกนะฮะ
ดีเลยครับ
เอาละครับตอนนี้ก็เห็นแล้วว่าโอ้โหนี่เป็นแบบ เป็นเดี๋ยวนี้คนที่จะดูแลสุขภาพเนี่ยไม่จำเป็นว่าผิวพรรณของเราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียว
ใช่ฮะ
เพราะว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็แต่งหน้าแล้ว
ถูกต้องครับ
ผู้ชายเดี๋ยวนี้แต่งหน้าจัดไม่ว่ากันเรามีกันคิ้ว เราทำอะไรหลายอย่างมากมีความคิดเห็นยังไงบ้างเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้ชายของเราเนี่ยไปไปมาดูแลผิวพรรณแล้วแต่งหน้าจัดกว่าผู้หญิงอีก
<laughs> ครับ ใช่ก็จริงๆรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็เราควรที่จะดูแล ตัวเองครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันคนเราก็คงอยากที่จะแบบดูดีมีคนชื่นชมว่าแบบเราหล่อเราสวยใช่ไหมครับมันก็อยู่ที่การดูแลผิวหน้าที่สำคัญด้วยครับผมก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่ทันสมัยครับถ้าเกิดดูแลตัวเอง
คือเดี๋ยวนี้นะครับก็เป็นแบบว่าแมนๆนะครับแมนๆแต่งหน้า
มาคุยกันนะครับผม
แมนๆก็กอดกันแล้วครับเดี๋ยวนี้แมนๆก็จูบกันด้วยนะครับ
กอดกันเหรอครับ โอ้ยอันนั้นไม่แมนแล้วครับ
ก็แมนๆนะครับก็แมนๆก็ไปเตะบอลด้วยแต่ว่าก็กอดกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> กอดกันที่สนามบอลเหรอครับ
<laughs> อย่างที่บอกไปว่าไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่จะดูแลผิวพรรณนะฮะตั้งแต่หน้าอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมเรื่องขั้นตอนการทำความสะอาด
ครับผมใช่แล้วครับ
นะครับเซนกะ Perfect Whip นี่เขาบอกดีจริงๆนะฮะสูตรใหม่เนี่ยนุ่มกว่าเดิมฟองฟูกว่าเดิมผมเนี่ยบีบออกมานิดเดียวนะฮะเจอน้ำไปฟองฟูปุ๊บทำความสะอาดหน้าที่สำคัญคือไม่แห้งจริงๆผิวพรรณชุ่มชื่นครับ
ครับ
เอาแหละไหนๆมาถึงขนาดนี้แล้ว อากาศก็ร้อนมากนะครับ
<laughs> มากครับ
เดี๋ยวเราจะมีการเปิดตัวนะฮะปล่อยขบวนของเราด้วยเดี๋ยวขอให้น้องเพชรอยู่กับเราก่อน
ยินดีเลยครับผม
นะครับแล้วก็อย่างที่สำคัญฮะอย่าลืมวันนี้เรามีกิจกรรมนะฮะให้เล่นเกม ให้ถ่ายรูปนะฮะแชะโชว์แล้วแชร์ตอนนี้ก็มีนะครับ มีทำไมฮะว่าไงฮะ นี่
เขาขอหัวใจฮะ
อ๋อนี่คือหอหัวใจ
ใช่ครับเป็น mini heart ฮะหัวใจดวงเล็ก
ที่ผมไม่ นี่ คือน้องเพชรเขาทำนี่เป็นการขอหัวใจนะฮะผมเคยไปทำกับแฟนคลับนะครับแฟนคลับบอกว่าพี่
ๆครับ บอกว่า
หนูไม่ได้เอาตังค์มา
<laughs>
คือผมไม่ได้ขอเงินนะครับนี่คือรูปหัวใจถูกไหมฮะ
หัวใจครับ
แต่ว่าพอเป็นน้องทำเป็นหัวใจ
พอพี่ทำเป็นขอเงินหน่อย
นะครับ เป็นขอเงินนะฮะบอกว่าแบบเอ้ยพี่ขอตังค์หน่อยคือผมไม่ได้ขอทานนะครับผมนะฮะคือหัวใจนะฮะอ้าวสักนิดนึงให้ถ่ายรูปนิดนึงถ่ายรูปนะฮะเพราะหลังจากนี้ครับ เราจะมี Perfect Girl Gang นะฮะมาร่วมเปิดขบวนของเราด้วยตอนนี้มีการเตรียมพร้อมแล้วนะฮะ พวกเราพร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับ Perfect Girl Gang ทั้ง 7 ของเราด้วย Perfect Girl Gang ของเรามาแล้วนะฮะนี่ เป็นสายแอปแบลนะครับ สายย่อสายย่อนะฮะสายย่อสายย่อสายย่อ แต่ละคนนี่หน้าเนียนใสทุกคนนะฮะโอ้โหโพส นี่เป็นท่าตัวอย่างนะฮะสำหรับใครที่อยากจะแชะโชว์แล้วแชร์เอาไปเป็นแบบอย่างได้ อย่างที่บอกไปครับว่าเดี๋ยวเราจะมีการปล่อยขบวนของเราด้วยนะฮะ ไปครับไปครับนี่อ้าวปรบมือ ผลิตภัณฑ์เซนกา Perfect Whip ของเราฮะ ขายยอดขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น7 ปีซ้อนครับ เป็นแบบว่าสายแบ๊วสายแบ๊วช่วงนี้สายแบ๊ว สายแบ๊วมาแรง และลำดับต่อไปครับเราจะร่วมปล่อยขบวนฟองโฟมฟูนุ่มนะฮะที่จะไปมอบความนุ่มเนียนกันทั่วประเทศเลยกับเซนกะ Perfect Whip ครับ Perfect Face Anywhere ครับโดยเราจะไปสร้างปรากฏการณ์นะครับวิปโฟมสุดนุ่มนะฮะจากเซนกะ Perfect Whip ครับ วิปโฟมอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น7 ปีซ้อนฮะเราจะไปกันทั่วไทยเลยทีเดียวนะฮะตลอดเดือนมิถุนายนนี้นะฮะช่วงนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณปาริชาติวีรเสถียรผู้จัดการทั่วไปแผนก cosmetic และ Personal Care บริษัท Shiseido Thailand จำกัดครับ ขึ้นมานะครับร่วมปล่อยขบวนฟองโฟมฟูนุ่มครับ เชิญเลยฮะ ตอนนี้นะฮะริมถนนของเรานะครับ มาแล้วนะฮะ
ไปทางด้านนี้ค่ะ
นี่